รู้สึกว่าจะไม่ค่อยจะมีตัวสักเท่าไหร่นะเนี่ย ก็เป็นบางวันอะบางวันก็เยอะ บางวันก็เยอะนะบางวันก็ไม่ค่อยมีตัว มาแล้ว น้ำแรงเนี้ยต้องสาวเบาๆม้วนเบาๆ ปั่นแรงไม่ได้เดี๋ยวฉีกเนี่ยเบ็ดมัน ไม่ได้ติดปากอะติดข้างแก้มเนี่ย เนี่ยติดข้างๆเนี่ยตรงแผงแผงคีบหนวดเนี่ย มาอีกแล้ว กล้องเปิดป่ะเนี่ยชอบเปิด ชอบลืมเปิดกล้อง กุ้งนางกุ้งนาง อันนี้ติดปาก อุ้ย เจอกอประกบเรือหมุนเลย มาอีกแล้ว ไม่ต้องชั่งตวงวัดวัดเลย จับเวลาเป็นวิ จับเวลาเป็นวิแล้วก็ยกเลย ใช้ไส้เดือนน้ำ หัวมันจะเหลืองเหลือง เหลืองเหลืองส้มๆ เป็นไส้เดือนที่หายาก ถ้าไม่รู้แหล่งจริงๆหาไม่ได้เลย สมัยก่อนนี้เยอะมาก พอเขาซื้อที่ถมที่กันไปมันก็หายสาบสูญกันไป หมดพัน แล้วมาแล้ว ไม่ได้เข้าปาก ติด ติดแผงหนวดขึ้นมา ติดแล้วติดแล้ว น้ำมันแรงสาวเร็ว ปั่นเร็วก็ไม่ได้ ถ้าติดหนวดอยู่ก็หนวดอาจจะขาดไปเลย อันนี้เข้าปาก ตัวกำลังกิน อืมติดหินไปแล้ว อืมหลุดแล้ว แถวนี้แนวหินทั้งนั้นเลย กุ้งลากเข้าหิน นี่ไงตัวตอดเหยื่อ ดึงเบ็ดถ้าขวดทิ่มเลย นี่นะ ติดหนวด ดึงเบ็ดหัวทิ่มเลยเบ็ดกระตกน้ำเลยดู ดึงไปหลายรอบแล้วตัวเนี้ย ย้ายไปตรงหินนั่นดีกว่า บางตัวเลย ย้ายเดินหน้ามาอีกหน่อย เคยดีนะแถวเนี้ยชุมด้วย ตอนนี้ไม่รู้จะมีหรือเปล่าเพราะไม่ได้ตกมานานแล้วลองดู เจอเบ็ดไม่มีตา จังหวะดีงัดเป็นติด ติดหนวดไม่แล้ว ติดโคนหนวด เสร็จแล้ว โอ้ดิ้นดังเลยตัวนี้ อ๋อข้ามหลุดเลย นี่ ข้ามหลุดเลย มาอีกแล้ว อืม อืมติดกล้ามไม่ติดขาขึ้นมานี่ ติดขา สเปะสปะ เบ็ดไม่มีตา ไปแล้ว ดูดิ มันไม่ได้มันไม่ได้ติดปากนะ นี่ติดติดโคนหนวดนะ นี่ดูเบ็ด ติดโคนหนวด คือมันมีโอกาสได้นะถ้ามันกุ้งมันจะไม่ได้กิน เรายกขึ้นมา มันมีโอกาสได้อยู่ คือมันจะติดไปทั่วแหละ ติดขามั่ง โคนหนวดมั่ง ติดครีบ ครีบเป็นแบนครีบหนวด นี่มันก็ติดข้างแก้มด้วยนะ ติดที่หน้า ต่อ มาแล้ว เต้า กุ้งอ๋อกุ้งมันลากเข้าตอนี่ไงติดกุ้งด้วย ลากเข้าไปในหินนะ นี่ไง ติดหัวหนวดแล้วไม่ได้เข้าปากเลยเนี่ย รีบเลยเนี่ยเห็นไหม รีบ รีบ